สวัสดีทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะนี่ช่อง JERY Channel เวดำไหมนี่คือหน้าสุดนะทุกคนวันนี้ก็เพิ่งไปตลาดมาแล้วก็ไปซื้อไข่ เป็นเมนูที่คิดว่าไม่รู้จะกินอะไร ไปเดินวนอยู่ในตลาดแบบนานมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเราก็ไปดูกันว่าเมนูที่เราไปตลาดแล้วเราได้มามันคืออะไรโอเคเนาะ ก็ด้วยความที่ไปเดินวนอยู่ตลาดใช่ไหมทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรสุดท้ายตัดสินใจซื้อไข่มาต้มจ้ะ ซื้อไข่มาต้มแล้วก็กินกับไอ้นี่นี่เลย เมนูของเรา <laughs> ก็คือน้ำพริกจากเซเว่นแล้วก็ข้าวสวยแล้วก็นี่ซอสพริกเนาะ ไปดูกันตอนกินเลยก็แล้วกันเนาะ ว้าว อ่ะทุกคนตอนนี้แล้วก็ <laughs> เมนูเราก็เรียบร้อยแล้วนะนี่ ต้มไข่แล้วก็ต้มเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่ไอ้นี่ อันนี้จะเป็นน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดง อันนี้เป็นน้ำพริกสมุนไพรอะไรไม่รู้แหละ ใช่ เราก็จะมาเทใส่ลงไปเลย อันนี้จะปอกไข่แค่2ลูกนะ2ฟอง ใช่แล้ว เราจะแบ่งลงแล้วนะทุกคน แล้วก็ <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไง อ๋อ ดูดี หอมนะ หอมนะ ว่าไม่ได้นะ อ่ะเราจะเอาลงสักครึ่งหนึ่งก่อนนี่ ประมาณนี้แล้วก็เก็บไว้เพราะว่าเราเหลือไข่อีก2ฟองใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกตาแดง เราก็จะมา น้ำพริกตาแดง7 บาทนะทุกคน แค่7 บาทนะ อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่น อ่ะ อยู่คนละมุมแล้วกันวางคนละมุมไปเลย อ่ะเราก็จะมาชิมให้ทุกคนดูแล้วนะทีนี้ อุ้ยอันนี้ขันไม่ได้ นี่คือซอสพริกของเราทุกคน ลงไหม บุญบาป บุญบาป ดูดี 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 หกแล้ว อ่ะ มาเราจะมาชิมกันเลย เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีทุกคน น้ำพริกแมงดา โอ้ย น้ำพริกตาแดงเนาะ เราจะชิมน้ำพริกตาแดงก่อน น้ำพริกตาแดงรู้สึกว่ามันจะมีความเปรี้ยวโดด เหมือนซื้อมาครั้งหนึ่ง อร่อย แล้วก็มากินกับไข่ จัดจ้านมาก โอ้ นี่คือไข่ของเรานะทุกคน เราก็จะน้ำพริกใส่ เราจะชิมกับไอ้นี่ก่อนน้ำพริกสมุนไพร เราจะชิมกับน้ำพริกสมุนไพรทีละคำอ๋อว่าแล้วลืมอะไร ลืมผัก ความขี้เกียจ ไปเดินวนอยู่ในตลาดประมาณ 99 รอบทุกคน แต่ก็ไม่ได้อะไร อ่ะ เราจะมาชิม นี่เป็นสมุนไพร โอ้ยกลัวหกอ่ะ นี่คือจะเป็น ต้มไข่แล้วก็น้ำพริกสมุนไพรแล้วก็อาศัย อ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่เห็น นี่น้ำพริกสมุนไพรนะ น้ำพริกสมุนไพรนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้า คำโตๆไปเลยไหมจ๊ะ 1 2 3 อร่อยเฉย อร่อย อร่อย ฟิน ต่อไปเราจะชิมกับ นี่ ไข่ต้มแล้วก็น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงนะ ข้าว ข้าวไปเลยสิจ๊ะ นี่หนึ่งสองสามคำโตๆเลย อ้าว น้ำพริกตาแดงก็จะให้ความลงตัวแบบออกเปรี้ยวนำแล้วก็ ไข่มันก็จะมีความละมุนลิ้นใช่ไหม อร่อย เราจะกินต่อนะทุกคน น้ำพริกสมุนไพรรอบนี้ใส่ซอสพริกด้วยนะ มีซอสพริก หนึ่งสองสาม อร่อย ลืมมาขอตั้งกล้องมา ก็เลยตั้งแบบนี้ ทุกคน นี่คือกระเป๋าดินสอ โอเค อร่อยนะ บุญบาปว่าไม่ได้ ซอสพริก เนี่ย ซอสพริก ต้มไข่ก็ต้มเอง นี่ อร่อย อร่อยทุกคน เมนูนี้ถือว่าผ่าน <laughs> ผ่านเพราะว่าขี้เกียจนั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคนก็แค่แบบ มาแชร์มุมมอง ว่ากินข้าวอะไรยังไง ในแต่ละวันถ้าขี้เกียจ บางวันถ้าไม่ขี้เกียจก็ซื้อมาอลังการมาก แต่วันนี้แบบ กินไข่ต้มไปเลยสิจ๊ะ ไข่ติดฟาง ไข่ติดฟัน ถ่ายรูปแบ๊วๆก่อน ทำหน้าปก โอเค ไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย